สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ ของพายยอดรัก ทุกคนทุกท่าน วันนี้เราก็ได้มาถ่ายทำการทำงานของช่างสเตนเลส นี่คือการติดตั้งประตูศาลพระกรรม ศาลพระครูประกรรมของวัดป่าอาเจียง ที่มีโยมท่านหนึ่ง แต่เรายังไม่บอกชื่อนะว่าเป็นใคร ได้มาถวายปัจจัยให้ค่าประตูสแตนเลส ค่าช่างแล้วก็ค่าประตูทั้งหมด7บาน ให้กับหลวงพ่อได้ติดตั้งประตูสแตนเลสให้กับพระครูประกรรมที่วัดป่าอาเจียงนี่ครับ เป็นประตูสแตนเลสที่สวยงามมากครับ นี่ช่างก็ติดตั้งมาได้ 2-3 วันแล้วนะ ก็เป็นลายที่ว่าเข้ากับไม้สวยงามทีเดียว อุปสรรคคือเสาไม้ช่างบอกว่าเสาไม้มันงอมันแง เสาไม้ไม่ค่อยตรง มันจะแบบยังไง มันจะคด จะงอไปทั่วที่มาช่างก็ต้องมาตัดมาดัดให้เข้ากับรูปไม้ให้ได้สวยงามนี่ ก็ติดตั้งมาแล้ว4บาน 5บาน ก็เลยอีก3บานเป็นบานกลาง บานกลางตรงนู้นที่ยังไม่ได้ติดตั้ง นี่เป็นสแตนเลสแท้นะ นี่ สแตนเลส304ที่ว่าลาย นายช่างเขาได้ เลือกให้หลวงพ่อแล้วก็ให้ เจ้าของที่ว่าเขา ได้มาบริจาค ก็เป็นลายที่สวยงามเข้ากับไม้
แต่ถ้าเล่นหมูอะ
ก็การติดตั้ง <coughs> ก็เหลือบานนี้ หนึ่ง นี่บานนี้ก็เป็นบานเปิดออก นี่ ได้แค่สองบานนี่ ทีนี้ก็ยังไม่สมบูรณ์ติดยังไม่เสร็จ เขาจะมาใส่กรใส่อะไรอีกนี่ เป็นบานเลื่อน ตัวนี้จะเป็นเลื่อน จะเป็นเลื่อนปิด เป็นเลื่อนปิดนะครับ นี่ก็ติดตั้งเสร็จแล้ว ก็รอเก็บงาน ลายก็สวย รอเก็บงาน ทางเข้า บานนี้ก็จะเป็นบานที่เปิดออก พอเราเดินเข้ามาข้างในก็ บรรยากาศ แต่ว่าข้างในก็อนาคต หลวงพ่อจะทำเป็น ตู้โชว์ตู้กระจก เอา ของศักดิ์สิทธิ์มาไว้ที่นี่จะเป็นตู้กระจกไม่ใช่รูปภาพนะ แต่เป็นตู้กระจก อนาคตที่หลวงพ่อจะทำ เป็นตู้กระจก1 2 3ทั้งหมด6นี่ก็เป็นเส้นประกำ เส้นประกำ เส้นประกำนะครับ เป็นรูปหลวงพ่อ หานปัญญาทโล พระครูประกำ ก็จะสมบูรณ์แล้วนะก็ได้ 70% แล้วการก่อสร้างของหลวงพ่อ ใครจะมาเที่ยว มากราบไหว้มาขอพร พระครูประกำก็มาได้นะที่วัดป่าเจียง คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดเป็นกำลังใจ กดซับ ให้กับช่องพายยอดรักด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ใครดูแล้วก็ขอให้ร่ำรวย มีสุขภาพแข็งแรงปีใหม่ไทย คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้ FC แฟนคลับทุกคน มีสุขภาพแข็งแรงเด้อ สาธุเจริญพร